5 4 3 2ครับ
ในช่วงนี้คณะเซเลเซียนร่วมกับครอบครัวเซเลเซียนทั่วโลก กำลังเตรียมสมโภช200 ปี ของการบังเกิดของคุณพ่อบอสโก ในปีค.ศ. 2015 ในช่วง 200 ปีที่ผ่านมานี้ คุณพ่อบอสโก ได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของโลก เป็นหน้าหนึ่งที่มีความสำคัญมาก เป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่เขียน ด้วยรัก ด้วยการทุ่มเท และด้วยการอุทิศตนเพื่อเยาวชนโดยเฉพาะ ถ้าจะพูดกันแล้วมันเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่คุณพ่อบอสโกเขียนต่อจากที่พระเยซูเจ้าทรงเขียนไว้เมื่อ 2,000 ปีกว่าที่ผ่านมา เวลาที่พระองค์ ทรงตอกย้ำว่า เด็กๆก็คือเพื่อนของพระองค์ และคนที่จะเข้าสู่ พระอาณาจักรของพระองค์นั้นจะต้องมีจิตใจเหมือนเด็กๆพระเยซูเจ้าได้ทรงเขียนประวัติศาสตร์ ให้มีความเข้าใจว่าวัยเด็กเป็นวัยหนึ่งซึ่งมีความสำคัญ วัยเด็กเป็นวัยหนึ่งซึ่งมีความสดใส มีความบริสุทธิ์ จึงเป็นวัยวัยหนึ่งซึ่ง เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักเด็กๆเป็นพิเศษ ถึงขนาดที่ว่าพระเยซูเจ้าทรง กำชับไว้ว่าใครก็ตามที่ทำให้เด็กคนใดคนหนึ่งต้องเสียไป โทษที่น้อยที่สุดก็คือ เอาหินโม่แป้งผูกคอเขาโยนลงทะเล และนี่ก็คือสิ่งที่พระองค์อยากจะบอกให้เห็นเลยว่า วัยเด็กเป็นวัยวัยหนึ่งซึ่งพระเจ้าทรงมอบไว้ สำหรับมนุษยชาติเป็นวัยซึ่งเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความสดใสความงดงาม และเป็นช่วงเวลาที่เด็กแต่ละคน ซึมซับความงดงามของธรรมชาติ ของบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด ความงดงามของชีวิตและ ดูดซึมความงดงามนี้เพื่อจะได้เป็นฐาน เป็นพื้น สำหรับการเติบโตขึ้นสู่การเป็น ผู้ใหญ่ จะเป็นชายหนุ่มจะเป็นหญิงสาว ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดซึ่ง สำหรับมนุษยชาติแล้วเป็นช่วงที่เตรียมสำหรับก้าวเข้าสู่ประวัติศาสตร์ แต่ละขั้นแต่ละตอนแต่ละยุคแต่ละสมัย ในเวลาเดียวกันเป็นช่วงเวลาซึ่ง นอกจากที่พวกเขาจะเปิดใจออก เพื่อต้อนรับชีวิตใหม่ ก็มีบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดที่สามารถ และมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเติมเต็มชีวิตของพวกเขา พวกเขายังเรียนรู้ชีวิต เพราะฉะนั้นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเริ่มตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้อบรม และบุคคลที่อยู่ในสังคมที่มีความสำนึกถึงความสำคัญของวัยเด็ก จะพยายามเติมเต็ม สร้างบรรยากาศที่งดงามให้เด็กได้เติบโตขึ้นมา ในเวลาเดียวกันก็ช่วยชี้แนะ ช่วยชี้นำ เพื่อให้เด็กนั้นรู้จักมองชีวิตอย่างถูกต้อง จากประสบการณ์ของผู้ใหญ่เอง ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งชี้บอกให้เห็นเลยว่าเด็ก น่าจะดำเนินชีวิตในช่วงนี้อย่างไร เพื่อจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ คุณพ่อบอสโกสานต่อ ประวัติศาสตร์ และเขียนประวัติศาสตร์ ด้วยชีวิตของคุณพ่อเอง ในเมื่อพระเจ้าทรงรักเด็กๆ คุณพ่อก็เลยอยากจะทุ่มเทชีวิตเพื่อเด็กๆ นอกจากทุ่มเทชีวิตเพื่อเด็กๆแล้ว ก็ยังพยายามที่จะเติมเต็มชีวิตเด็กในช่วงนั้น ให้มีสิ่งงดงาม เพื่อจะได้สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ คุณพ่อเริ่ม สนใจ เหมือนกับว่าพระเจ้าทรงเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเลย เวลาที่คุณพ่อวัย2 ขวบ คุณพ่อต้องสูญเสียบิดา วันนั้นที่คุณพ่อหรือบิดาของคุณพ่อกลับมาจากทุ่งนา หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อย อากาศร้อน เหงื่อโชกตัว กลับมาถึงบ้านก็ต้องการการพักผ่อน และ สถานที่เย็นที่สุดในบ้าน สำหรับ ชาว ชนบทในสมัยนั้นก็คือห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นห้องที่มีความเย็นความชื้น โดยปกติแล้วชาวบ้านมักจะเอาสิ่งของไปเก็บไว้ที่นั่น เพื่อรักษาคุณภาพของสิ่งของเอาไว้ เหมือนกับยุคของเราที่เก็บสิ่งของอาหารการกินไว้ในตู้เย็น เพื่อจะได้รักษาคุณภาพของ อาหารที่เราต้องการจะเก็บไว้ บิดาของคุณพ่อบอสโกลงไปนั่งพัก และเผลอหลับไป และในช่วงนั้นเองความร้อนจากตัวของบิดา กลับมาจากทุ่งนา ความเย็นของสถานที่ทำให้เกิดมี อาการปอดบวมขึ้น ค่อนข้างรุนแรง และไม่กี่วันหลังจากนั้น บิดา ของคุณพ่อบอสโกก็จากครอบครัวไป เป็นวัย2 ขวบนั่นแหละที่คุณพ่อบอสโกสัมผัสกับการสูญเสียบุคคลหนึ่งซึ่ง ดูเหมือนจะเป็นอุดมการณ์ดูเหมือนจะเป็นผู้ที่สามารถพึ่งพาได้และจู่ๆบุคคลนั้นก็หายไป คุณพ่อบอสโกยังจำได้ดีว่า ค่ำวันนั้นขณะที่คุณแม่ พาพี่ชายสองคนกับตัวคุณพ่อบอสโกเอง เข้าไป ในห้องที่มี ร่างไร้วิญญาณของคุณพ่อ นอนอยู่ ต่างฝ่ายต่าง อยู่นิ่งๆที่เตียงนั้นอยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นคุณแม่ก็พาพี่ชายสองคนออก โดยเข้าใจว่า หนูยอน คงเดินตามมาด้วย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ออกมาแล้ว คุณแม่ก็สังเกตว่าหนูยอนซึ่งในอนาคตจะเป็นคุณพ่อบอสโกเนี่ย ยังคงอยู่ข้างเตียง ของบิดาที่เสียชีวิตไป คุณแม่ก็เลยต้องเข้ามา แล้วจะพาหนูยอนออก หนูยอนบอกว่า จะไม่ยอมออกไปจากห้องนี้เด็ดขาด ถ้าคุณพ่อไม่ตามออกไปด้วย ประโยคนี้เลยทำให้คุณแม่ต้องพูดประโยคหนึ่งออกมาเป็นประโยคที่คุณพ่อบอสโก จำได้ ทั้งชีวิต ประโยคนั้น ทิ่มแทงเข้าไปในจิตใจของคุณพ่อบ่งบอกให้เห็นเลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่สูญหายไป คุณแม่พูดพยายามระงับอารมณ์ ระงับน้ำตาไว้และพูดออกมาว่า ยอนลูกรัก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกจะไม่มีพ่ออีกแล้ว ประโยคนี้ฝังใจ และตลอดเวลานั้น คุณพ่อบอสโกสัมผัสกับความเวิ้งว้าง ความว่างเปล่า ที่หายไปพร้อมกับบิดา ชีวิตก็เลยขาด อะไรที่สำคัญมากความรักความอบอุ่นความใกล้ชิด ก็เลยมาสร้างความสำนึกว่าการที่เด็กคนหนึ่ง จะต้องสูญเสียบุคคลที่รัก จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ มันเป็นการสูญเสียที่รุนแรงมาก ซึ่งมันจะทำให้การเติบโตนั้น ชะงักงันเพราะขาดความรักความอบอุ่น หลังจากที่คุณพ่อบอสโกเริ่มเติบโตขึ้นมาความสำนึกอันเดียวกันเนี่ยในวัย2 ขวบนั้นก็คอยตอกย้ำอยู่เรื่อยๆการสูญเสียบุคคลที่รักไปบุคคลที่น่าจะเป็นกำลังใจให้ ที่สุด คุณพ่อบอสโกขณะที่กำลังเติบโตขึ้นมานั้นก็ พูดย้ำกับตนเองว่า ในเมื่อฉันต้องสูญเสียสิ่งที่งดงามที่สุดไป ชีวิตของฉันเจอกับความขมขื่นความเจ็บปวดนี้แล้ว ฉันไม่อยากจะให้ใครที่เป็นเด็กเล็กๆในวัยไหนก็ตามที่จะต้องสูญเสียบุคคล ที่เขารักไปแบบที่ฉันได้เคยสูญเสีย คุณพ่อก็เลยตั้งใจว่า ในเมื่อโตขึ้นไปแล้วคุณพ่อจะพยายามถมช่องว่างเหล่านั้นของเด็กแต่ละคนที่ต้องสูญเสีย บุคคลที่รักไป และ ในที่สุด คุณพ่อก็ยืนยันกับเด็กแต่ละคนที่เป็นเด็กกำพร้า สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป และพูดด้วยความหนักแน่นว่า พ่อ จะเป็นพ่อของเธอ จะทำหน้าที่แทนพ่อหรือแม่ของเธอที่หายไป จะดูแลเธอในทุกสิ่ง และนี่คือสิ่งซึ่งดูเหมือนพระเจ้าใส่เข้าไปในจิตวิญญาณของคุณพ่อบอสโกจากประสบการณ์ของพ่อเอง มองข้ามไปถึงประสบการณ์ของเด็กอื่นๆและนี่คือที่มา ของระบบการอบรมที่ เราเรียกกันว่าระบบป้องกัน จริงๆแล้วระบบป้องกันมันไม่ใช่เป็นทฤษฎี ไม่ใช่เป็นหลักการอบรม หากแต่มันเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งซึ่ง เติบโตขึ้นมาพร้อมกับบางสิ่งบางอย่าง ที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าในเมื่อฉันเองได้เจอกับสิ่งเหล่านี้มา ฉันจะกันไม่ให้เด็กอื่นต้องเจ็บปวดเช่นเดียวกันนี่คือที่มาของระบบป้องกันที่เป็นชีวิตของคุณพ่อบอสโกเอง